สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิทูลศรีสวัสดิ์ ศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ผมมีวิธีเพิ่มน้ำหนักสำหรับคนผอม ก่อนอื่นเลย ไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิง ก็อยากที่จะมีหุ่นที่ดี สมส่วน มีความมั่นใจมากขึ้น ไม่ว่าจะไปทางไหนทำอะไร ก็มีความสุข ก็เป็นที่ทราบกันดี คุณอยากอ้วนก็ต้องรับประทานอาหารให้เก่ง มีความสุขกับการรับประทานอาหาร แต่ก็มีหลายคนทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนสักที และแบบนี้จะทำอย่างไร อย่างแรกคุณควรสังเกตก่อนว่าคุณผอมเพราะอะไร เช่น เบื่ออาหาร ทานน้อย ช่างเลือก เป็นต้น ต้องเป็นอาหารที่ชอบจริงๆ จึงจะยอมรับประทาน คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า ไปดูกันเลยดีกว่า ว่าวิธีเพิ่มน้ำหนักนั้นมีอะไรบ้าง 1. อยากอ้วน คุณต้องสร้างแรงบันดาลใจในการรับประทานอาหาร มีความสุขกับการรับประทานอาหาร 2. ถ้าผอมเพราะสาเหตุโรคเหล่านี้ เช่น โรคพยาธิ อุจจาระร่วง เบื่ออาหาร ก็หาทางจัดการและรักษาก่อน 3. รับประทานอาหารน้อย ก็ควรหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำก่อนทานอาหารครึ่งชั่วโมง 4. รับประทานอาหารให้มากขึ้น 1-2 เท่าตัว 5. รับประทานอาหารครบ 5 หมู่ 6. อย่าปล่อยให้ตัวเองหิว 7. ไม่รับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ 8. ออกกำลังกาย เพราะเราออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะอยากเพิ่มน้ำหนัก ปรับรูปร่างให้สวยถูกใจมากแค่ไหนก็ตาม แต่ก็อย่าลืมเลือกอาหารที่มีประโยชน์และดีต่อสุขภาพ ควรเป็นอาหารที่มีคุณภาพสะอาดครบถ้วนทุกห้าหมู่ เพื่อให้คุณรับสารอาหารอย่างครบถ้วนและไม่ก่อให้เกิดโรคในระยะยาว ขอบคุณครับ